วันนี้ 30 พรุ่งนี้ก็วันที่ 1 ใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
ครับ
งั้นเดี๋ยวดูเรื่องแปลกๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้กันหน่อยค่ะออฟฟิศแห่งหนึ่งอยู่ดีๆเคยเจอแต่โชคหล่นทับแต่ครั้งนี้อะไรหล่นลงมาคุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะ
แล้วก็
ให้ตัวน้อยเดียวผอมๆแหมถ้าเกิดมองไกลๆนึกว่าพญาเซนไดแต่เจอแบบนี้ใครก็กลัวคุณดูน้องผู้หญิงสิ
เออ
โอ้โฮ
ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ก่อนแล้วค่ะ
กลัวจัดเลยอะ
ตกใจกันทั้งออฟฟิศเลยแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะคืองูร่วงลงมาแต่คนในออฟฟิศเนี่ยเห็นเป็นตัวเหี้ย
ฮะ
อ้าว
ทำไมมัน
ก็เขาอุทานกันไง
อ๋อ
อ๋อ
พี่กิงก็เลยงงว่างูชัดๆเลยอ่ะ
ตัวยาวๆไม่น่าจะเป็นน้องตัวนั้น
ไปพาดพิงกันซะได้นะคะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยตกใจไปตามๆกันเลยค่ะตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ร่วงลงมาจากฝ้าเพดานนะคะก่อนที่น้องพนักงานชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงมันหนูวิ่งบนฝ้าก่อนนะ
อืม
ก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปดูพอแงะขึ้นไปเห็นหัวงูแล้วก็ร่วงลงมาจากบนเพดานเลยค่ะโอ้เป็นใครก็ช็อกนี่ไงเห็นน้องผู้ชายป่ะ
อืม
อ๋อ
เขาได้ยินเสียงก่อนน่ะพอได้ยินเสียงปั๊บเงยหน้าขึ้นไปเสียงอะไรอ่ะ
มองไว้แล้วอะ ค่ะ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมร่วงลงมาก็ตกกระจายกันไปทางออฟฟิศเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เป็นสำนักงานขายรถมอเตอร์ไซค์ชื่อว่าต้องเรซซิ่งอยุธยานะคะอยู่ใน
อืม
อืม
พื้นที่ตำบลอุทัยของพระนครศรีอยุธยาค่ะชาวออฟฟิศกันก็เลยเชื่อว่างูเขียวน่าจะมาให้
อื
อา
โชค ออฟฟิศสีเหลืองที่มีงูเขียว
ม
โอ้โฮ
เลขทะเบียน 232/7 หมู่
อืม
อืม
1ตรงนี้แหละคุณผู้ชมเขาก็ไม่พลาดที่จะเอาเลขสำนักงานไปเสี่ยงโชคนะคะ